พระปรีชาสามารถ ของพระบาทสมเด็จ
และชนะเลิศการแข่งขันเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 ที่จัดขึ้นณพัฒนาเป็นนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยต่อไป
อย่างเคร่งครัด ในโอกาสนี้
สามารถด้านกีฬาเรือใบ และพระอัจฉริยภาพด้าน
ชน จังหวัดชลบุรี องค์กรปกครองส่วน ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้
ที่สองครับ
นี่ใช่ไหม ไอ
อันนี้แต่
บรมนาถบพิตร โดยการจัดนิทรรศการในการแข่งพระปรีชาสามารถด้านกีฬาเรือใบ และพระอัจฉริยะ ซึ่งหางเสือเรือ 2509 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรโอเค ชื่อเวคา จากพระราชวังไกลกังวลไปประเภทเรือโอเค ประเภทเรือมอส
ซื้อตัวละ 5,000 นู้นนะ ไปสู้กันมัน หมายว่าความร่มความตื้นมันต่างกันไอ้พวกสายเสยนี่มันเหมือนเรือใบประเภทอื่นมัน คาดหวังนะโอ้ก็ต้องคาดหวังกันนิดหน่อยเวลาเราไปแข่งน้ำก็ต้องเป็นมูลค่า เราก็จะมา สวม
ทิมใส่ด้วยทิมใส่มอตันด้วย
นะ นี่ตัวกระโชกเลยดิ
นี่ม็อบนี่ เก่งๆก็ไม่มี เรื่อง เออกล้องอะทำไมเขาชอบใช้นิคอนเนี่ย ต้องหายเลย เรือตามคืนเนี่ยเปล่านะ เอพิมพ์เฮ้ยไอ้ชมพูนี่หว่าเนี่ย ชมพูลงด้วยเหรอ โอ้ยทำตรงนั้นไม่นับด้วย
พอแล้วภาพเยอะ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบในวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่า เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมนะฮะ 2510 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะฮะท่านได้ ทรงเรือใบในการแข่งขันกีฬาแหลมทองนะฮะแล้วก็ได้รับรางวัล ชนะเลิศนะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยฮะก็นำความปลาบปลื้มมาสู่ มวลหมู่นักกีฬาของประเทศไทยโดยทั่วกันนะฮะ แล้วก็ได้กำหนดให้ในวันที่ 16 ธันวาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันกีฬาแห่งชาตินะครับ ทางสมาคมเรือใบก็เลยได้จัด พิธีเพื่อ น้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพด้าน เรือใบของพระองค์ท่านในวันนี้นะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ได้จัดให้มีการแข่งขันเรือใบ โอเคนะฮะซึ่งเป็นเรือใบที่ท่านได้ทรง ในขณะนั้นแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ได้มีการจัดนิทรรศการ เพื่อเผยแพร่พระประวัติของพระองค์ท่านนะฮะด้านกีฬาเรือใบด้วยนะครับ สำหรับนอกจาก ที่ทางสมาคมได้จัด งานในวันนี้แล้วนะครับการแข่งขันในวันนี้นะครับก็ยังนับเป็นการ เฟ้นหานักกีฬาเรือใบหน้าใหม่นะฮะมีเยาวชนมาร่วมการแข่งขันกันจำนวนมากนะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นการเตรียมการแข่งขันกีฬารายการสำคัญของสมาคมกีฬาเรือใบนะฮะหรือว่า เฟ้นหาทีมชาตินะฮะไปแข่งขันกีฬา เอเชียนเกมที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับในเดือนกันยายนปี 65 ที่จะถึงนี้นะครับด้วยนะครับ ก็มีหลายกิจกรรมที่จัดพร้อมกันในวันนี้นะครับ